กลุ่มบอยแบนด์ Thailand Only ที่คอยสร้างสีสันด้วยงานทดลองในระดับที่รายการต่างประเทศ ยังต้องเบือนหน้าหนี จนหาน้ำตาเล็ดไปกับความเกรียน กากและฉลาดจนไม่มีใครกล้าเลียนแบบเฟดเฟ่
ฮัลโหล test test
กราบสวัสดีครับผม
กราบสวัสดีครับผมวู้ฮู้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กราบเบญจางคบดีสามรอบเลย
เอาคือต้องกราบกันขนาดนี้เลย
ครับผมอ่า
โอ้โห
ครับขอยืมตังค่ารถกลับบ้านสักห้าร้อยหน่อยครับ
เฮ้ยไม่ใช่
ครับผมอ่าขอเสียงชาว YouTube Thailand หน่อยแล้ว
วู้
ขอเสียงชาว YouTube Thailand หน่อยแล้ว
อ้าว
ผมพูดเฟสเฟ่คุณพูด YouTube
อ่า
เฟสเฟ่
YouTube
เฟสเฟ่
YouTube
เฟสเฟ่
YouTube
YouTube
อ่า
YouTube ขอบพระคุณมากครับผมอ่า
ขอบคุณครับ ปากลับกันได้เลยปาครับผม
เอ้ยยัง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 ไม่กลับ
เฮ้ยเฮ้ยยังยัง
อ๋อเหรอ
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวต้า
โอ้โห
ว่า
แฟนคลับเราที่มาห้าหกคนอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
เออนั่นอ๋อ
ขอเสียงแม่ๆหน่อยโอ้โหโอ้โห
อ๋
อ๋ออ่า
นี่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 
อ
อย่ากรีดดังจ้างมาแค่ห้าร้อยพี่ไม่
โอ้ยค่าตัวขึ้นแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวขอขึ้นค่าตัว
โอ้โห
โอ้เขาว่า
เดี๋ยว
กูเห็นคนอื่นมีป้ายไฟมึงเอากระดาษเขียนชื่อมันเฉยๆเหรอโอ
งบน้อย
้
ครับ
งบน้อยแฟนคลับเรางบน้อยมาก
เดี๋ยวเจอกันรับตังค์ที่ร้านแมคโดนัลล์นะครับ
อ่า
โอ
เตรียมสำเนาบัตรให้พี่ด้วย
้
เซ็นสำเนาถูกต้องให้พี่ด้วยนะ
อ่า ครับผม
อ่า
เอ้ยเนี่ยงานเนี้ยอ่ายูไออะไรนะ
YouTube FanFest
คอน อันนี้เราอยู่ที่งานคอนเสิร์ต เอ เอฟ ใช่ไหม
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ ก็เห็นแฟนคลับ เอ เอฟ เพียบเลย
มา
เออ
เราอยู่กันที่งาน
เยอะมาก
YouTube Fan Fest นะครับผมงานแบบดูแบบยิ่งใหญ่อลังการ
YouTube FanFest ใช่
ดู
International
ดูไม่เหมาะกับเราอ่ะดูไม่เหมาะกับเราอ่ะ
ครับ
นี่
เออ
รู้สึกค้าๆเขินๆแล้วขึ้นมายืนแล้วคนเยอะแยะ
อ่าเยอะครับ
มากหน้าหลายตามากเลย
เนี่ย
เออ
มึงต้องทำตัวดีๆเลยเพราะว่าฝรั่งฝรั่งนี่เยอะแยะ
อ่า
อ่า
นะฮะ
เราจะมาทำตัวมั่วๆซั่วๆไม่ได้
ครับผม
อ่า
แต่งตัวก็ต้องให้เกียรติสถานที่
ใช่
หูอะไรกันมีอยู่สี่ห้าคนมึงหูอยู่ได้โอ้ยเกรงใจคนอื่นเขาบ้างคนอื่นเขามารอดูอย่างอื่นกันเนี่ยสี่ห้าคนมานั่งเออเออ
จ้างห้าร้อยบาทกรี๊ดซะดังเลย
อ่าโอ้โห
อ่า อ่าอ่า
เฮ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวกรีดชอบหรือห่อไล่
เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ย
เริ่มแยกไม่ออกแล้ว
กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
อ๋อกินชอบอ๋อระวังปวดคอนะตรงนั้นนะนั่งเงยดูนะเออสวัสดีครับเกาหลีหรือเปล่าเนอะตี
หรือ อ่า
อ่า
เออต่างชาติเยอะวันนี้
อ่า
ใช่
ก็งานดู international มีชาวต่างชาติมาเยอะครับ
อ่า
แล้วมีชาว creator
อ่า
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า creator
คือ Predator เคยดู
ไม่ใช่
ไม่ใช่ Predator
นั่นมันหนัง
อย่างอย่างพวกเราเฟสเฟ่บายแบนครับก็ขอแนะนำตัวครับ
ไม่ใช่
ครับผม
พวกเราก็เป็นอยู่ในหมวด creator ครับ
อ่า
Creator
creator
ใช่
Creator เราไม่ใช่พวกครีเอทีฟเหรอ
ไม่ใช่เขาเรียก creator
ไม่ใช่
ไม่มันต้องมีอะไรที่แบบทีทีดีมันได้ดูแบบเป็นพวกทำแบบ
อ่า
อ๋ออยากให้มีถีบ
ใช่ใช่แบบเซียนๆแบบ
ได้มีมีมี
แบบ
มีถีบแน่นอน
อ่า
มาดูอ่าแบบ
นี่ไงถีบนี่ไงเขาเรียก creator ว่าเถียงเถียงอยู่นั่นหรือว่าถีบ
เป็นไงเข้าใจยัง
อ่าครับ
ตอนที่มันถีบแบบพวกมึงหลบกันหมดเลย กูพิงใครไม่ได้เลย
จะได้ล้มเนียน
เออนี่ feel อย่างนี้เหมือนเคยดูเลยเนี่ย เหมือนมารอดูบัวขาวต่อยปะเนี่ย
อะไร
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไทยไฟ
นั่งเงียบกันหน้าตึงเลย
ไม่ใช่ไทยไฟ
อ่า
โอ้
ขอโทษครับแขกผู้
นะฮะ
โหย
มีเกียรติไม่ได้ว่าอะไรครับ
ครับผมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะครับ
แหม
ครับ
น้องผู้หญิงชุดขาว
อ่า
ที่ใส่กระโปรง
อ่าฮะ
นั่งหุบขาเลยครับพี่มองเห็นหมดแล้วครับ
เฮ้ย
เอ้ย เห็นอะไร
เห็นอะไร
เห็นรองเท้าอ่า
อ๋อ
อ๋อ
ดีมึงไม่เท่าไหร่
นะฮะ ทำไม
คนเนี้ยตรงเนี้ยยิ้มให้กูเฉยเลย
เฮ้ย
ไว้หนวดด้วย
อะไร
ไอ้ เขา เขาผู้ชายเขาลืมเขาลืมใส่กางเกงในมาอ่า
อ๋อผู้ชายอ๋อ เอ้ยไม่เกี่ยว
เอออันนั้นแก้แล้วใช่ไหม
นะฮะก็
เออ
พองานแบบ
ๆอ่า
ชาว creator ต่างชาติมาเยอะ
ยังไงยังไง
ครับ
นะฝรั่งมาเยอะเราต้องแบบดูอินเตอร์
เออ
อ่
หน่อย
อ่
า
พูดทักทายอะไรเป็นแบบภาษา
า
ฝรั่งมังค่าอยู่
อังกฤษ
อ่า
อ่
เพียบ
ฮะ
า อ่ะ
ทักทายเป็นภาษาอังกฤษ
ทักทายภาษาอังกฤษผมคุณนี่เป๊ะไม่ใช่เหรอ
คนนี้นี่โอ้โหเรื่อง
โอ้ยผมเป๊ะ
ภาษาอังกฤษเนี่ยเป๊ะ
อ่า
อยู่แล้วชัวร์
อ่า
อ่า
ฮัลโหล
อ่า
ฮัลโหลอ่า
breakfast in bed ทำไมอ่ะ
ฮะทำไม
ทำไม
ก็ถามกินกินข้าวใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
อ๋ออ่าอ่า
อ้าว
อ่า breakfast
อ่า
breakfast ข้าวเช้าอ่า
in bed อ่า ก่อนนอนก็ good year good year
เฮ้ย
มึงจะเปลี่ยนยางไง กู๊ดบาย
อ๋อ goodbye เหรอ
นะ
Good night goodbye
เออเออ
อ่า goodbye มึงจะไปไหน
เลยนะ โอ้
มึงมั่ว
ก็นะ
ราตรีสวัสดิ์เขา good night คุณต้าเออ
อ๋อ
นี่น้องคนนี้เพิ่งไปเยี่ยวมาแน่นอนเลยเดิน
เฮ้ย
เฮ้ย
มือปีกเหรอ
ไม่ใช่อ่า
อ๋อดูไปหาเพื่อนอ๋อ
เขาไม่ได้ไปเยี่ยว
น้องไปทำธุระน้องไปทำธุระ
อ๋อโทรศัพท์โทรศัพท์
ถ้าเจอ สาวชาวต่างชาติน่ารัก
อ่า
อ่ะฮะ
เข้าไปทักเลย
ว่า
อ่ะ
Sleep with me free breakfast
แฮ่
อ๋อคือคือไปกินข้าวฟรีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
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 อ๋อ
ไปนอนด้วยกัน
ล่าสุด
อ๋อ
เออ
เปลี่ยนโปรโมชั่นแล้ว
ครับ
อ่า
Sleep with me free Wi-Fi อ่า
เฮ้ย
เออ
โอ้
แล้วถ้าขอบคุณอ่ะ
สี่จี สี่จี ด้วยเนี่ย
ถ้าขอบคุณอ่ะ
ฮะ
thank you very good
แทงตูดเวลี่มัด
ไป
เฮ้ย
ไม่ได้น่าเกลียดนะฮะ
อ๋อเหรอ
คนอยู่เยอะแยะนั่นน่ะ
บอกกูน่าเกลียดแต่มึงปูมา
อ่า
ฝรั่งนั่งงงกันหมดเลยอะไรว่าแทง
อ่าครับ
คน
สูแทงสู
ไอ้ไม่เข้าใจ
คนในเนี้ย ต้องบอกก่อนเลยว่าคนในเนี้ยกูเชื่อเลยว่าแทบทุกคน
เออ
ที่ไม่รู้จักเรา
อ่า
อ่าเอางี้
เชื่อไหม
ขอเสียงคนไม่รู้จักอ่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
เออเออว่าไงอะ
อ่ะ
ฟังออก
บังหวัดดี เดี๋ยวตอน
นี่
ลองซาวเสียง
กลับเอาหมูไปรูปรถเดี๋ยว
คนนี้เพิ่งนำเข้าจากพาหุรัตเลยคนนี้ขับเพชรป้ามาส่งผ้าเลยคนนี้
เออเชื่อไหมในเนี้ย
เอางี้มีคนเยอะ
ไม่มีใครรู้จักเออ
เอาใช้เสียงกรี๊ดเดี๋ยวเรามาลองซาวข้าวกันดูดีกว่า
อ่า สาว
สาวเสียง
ซาว
เสียง
อ่า
สาวเสียงตา
ไม่หิวอะไรบนเวที
หุงหกหุงหกถ้วยเรามาเยอะ
ซาวเสียง
<laughs>
ถามสองคำถาม
อ่า
ใครรู้จักเฟสเฟ่ขอเสียงหน่อยกับ
อ่า
ถ้าไม่รู้จักขอเสียงหน่อย
เดี๋ยวก่อน
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห อะไรมันวิ่งเข้าไปในกางเกงหรือไง
ก็ไปดูน้องเขา
แหม่
ก็แม่งยืนมาอยู่คนเดียวอะควายเขา อู้
อ่า
อ่ะพี่ต้าเชิญสาว
ถ้าใครรู้จักเฟสเฟ่ขอเสียงหน่อยเร็ว
เฮ้ยดังอยู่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 
อย่าอย่าฟอร์มกูรู้ว่าไม่รู้มึงอะ คิดไปเรื่อยเลยนะ เออ
อ่า
โอ้
อะไรเข้ารูลูก
เฮ้ย
รูหู
เออ
ใครไม่รู้จักเฟสเฟ่ขอเสียงหน่อยเร็ว
โอ้ยโอ้ยเหี้ยเออ
กลับเว้ยกลับเสียงดังกว่ารู้จักอีกเฮ้ย
อยู่ก็บ้า
ไปเว้ย จะอยู่กันทำไมล่ะ
อยู่ก็บ้าแล้ว
เขาไม่รู้จัก
เขาหยอกเรา
เราก็ต้องแนะนำให้เขารู้จัก
อ๋อ
แนะนำสมาชิก
อยู่ ก็บ้าแล้ว
อ่ะ
แนะนำตัวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจม
เดี๋ยวเดี๋ยวของ
ไป
เขามามือเปล่าเจ้าของกลับ
โอ้โห
อ่ะ
แพงนั่นนะแพงกว่าค่าตัวเรารวมกันอีกนะ
อันนี้เรามาได้ค่าตัวด้วยเนี่ย
อันนี้ของวงสล็อต
สล็อตแมชชีน
แมชชีน
ไม่แต่ถ้าวงตู้มาเดี๋ยวรอข้างหลัง เวนทีมงานเล่นอยู่
ไม่ใช่การพนัน
เฮ้ยไม่ใช่
อ่านะครับ
แนะนำแนะนำสมาชิกให้เขารู้จัก
แนะนำตัวทีละคนดีกว่าครับพวกเราก็คือกลุ่ม
ครับผม
Creator Thailand นะครับที่ทำคลิปสนุกสนุก
creator หรือคณะตลก ลักษณะยืนเหมือนคณะตลกเลยนะ
อ่าแนะนำตัวทีละคนครับ ผม
ชื่อหน้ากระดานเลยอ่ะต่อ
ผมเป็นหัวหน้ากลุ่มครับ
อืม
ชื่อว่าต้าด็อกเรสครับผมครับสวัสดีครับ
โอ้ยประจบประแจง
จูบพื้น
ประจบประแจงโอ้โห เห็นลูกคงลูกค้ามาเอาใหญ่เลยโอ้
เออ
อ่ะคนต่อไปจ้ะ
ครับผมเจมห้าร้อยเฟ่เฟ่ครับ
ตีลังคาโชว์เจมส์ตีลังคาโชว์ตีลังคาโชว์ตีลังคาโชว์
ตีละเอ้ยเดี๋ยว
เออใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเวทีเขาพัง
ไม่มีประกันนะไม่ไม่มีประกัน
เดี๋ยวเวทีเขาพัง
บัตร สามสิบบาทหมดอายุแล้วอ่ะ
เออ โอ้โห
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
อ่ะคนต่อไปครับ
อ่ะผมโมเมนตัมเฟสเฟ่ครับผม
พอแล้ว
โอ้ยมึงดูละครเวทีเยอะใช่ไหมเนี่ย
ง่วงช่วงนี้
อ่ะคนต่อไปครับ
เอาสิ
เอาแล้วเหรอ
ทำไมอยู่ที่มึงอะ
เอาขอโทษครับ ผมกอฟฟูครับเฟสเฟ่ครับ
ผมผมต้อมชิวเฟสเฟ่ครับ
สวัสดีครับ ผมเจเด็ดเฟสเฟ่ครับ
โอ้ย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 เขายังไม่พูดชื่อมึงกรีดแล้ว
โอ้โห
ขอให้ปวดคอ
โอ้โห เห็นคนหล่อแล้วกรี๊ดดังเลย
อ่าสวัสดีจ้าเบียร์โสดเฟสเฟ่ครับ
สวัสดีครับผมเฮียฮอครับ
สวัสดีครับผม ผมวาวาวครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย
แนะนำตัวแนะนำตัวไปเลยแนะนำตัวไปเลย
อ่า อ่า
ผมว่าวาวครับผม
อีกทีไหมอีกทีอีกทีไหมอีกทีไม่ใช่
อ่า
อ่าเขาบอกไม่ใช่
เขาบอกไม่ใช่
ผมยัดหาเฟสเฟ่ครับผม
เออเออมันต้องอย่างนี้เออ
เออโล่งอกหน่อยเออกูจะแปลงเป็นคนอื่นก็ไม่ได้นะ
เออ
อ่ะครับก็
มึงไม่ยอมอีเฉย
ครับสำหรับก็คลิปที่เฟเฟ่ทำกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวแบบว่าที่เขาเรียกว่าเกรียนเกรียน บ้าระห่ำนะฮะโหดมันฮาสนุกสนานก็แกล้งกัน อำกันหรือว่าเล่นเกมแบบว่าเสี่ยงดวงแล้วก็ลงโทษกันในแบบเพื่อน
ตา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 เขาเขาเร่งแล้วเขาเร่งแล้วเขารีบรีบเลยเขาบอกให้เล่นเกมได้แล้ว
อ่า
อะไรนะ
อะ
ให้รีบรีบเล่นเกมได้แล้ว
อ๋อรอครับได้ได้
อ๋อเขาบอก
อ๋อเล่นเกมแล้ว
เดี๋ยวรีบเล่นเกมเลยดีกว่า
ให้รีบๆโอเค
เอาเล่นเกมเร็วเร็ว
ครับผมอ่ะเล่นเลยเล่นเลย
อ่ะ
เร็ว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 เอาอะไรดี
เล่นเล่นกันเอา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 
อ่ะ
เอาอะไรก่อน
เล่นเกมเล่นเกมเวลามีจำกัดเวลาจำกัดอ่ะ
เอาอะไรก่อนเอาอะไรก่อน เล่นเลย
แต่พี่เขาเร่งแล้วเร็ว
เอาอะไรเอาอะไรก่อน
เอา
อ่ะครับครับ
เอาอะไรก่อน
งั้นเดี๋ยวนี้อ่ะ
ๆทำอะไรก่อนเนี่ย
เออเอาเลย
ทุกคนฟังต้าเดี๋ยวต้าอธิบายเกมให้ฟังอ่ะไป
เออเออเออ
ครับผม อ่ะครับผมก็ เกมของเราครับจะเป็นเกมแบบว่าที่เพื่อนๆเล่นกันในหมู่เฟสเฟ่วันนี้เรามาเล่นสดๆอ่ะอ่ะครับผม
ไม่ต้องเล่าเอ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 ากติกาเลยอ่ะ
เฮ้ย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 อะไรอะไร
ก็คือว่าเราจะยืนเฟสเฟ่จะยืนเรียงหน้ากระดาน
อ่ะ ยืนกันเป็นบอยแบนด์
อ่ะ
เกมจะเป็นประมาณว่า
เลยอ่ะ
อีมอนซ่อนผ้า
อ๋อ
อ่าแล้วทีนี้เราหันหลังเฟสเฟ่ทุกคนหันหลัง
อย่างนี้อย่างนี้อ่ะหันหลัง
หันหลังเสร็จปุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยไวๆเลยไวๆเลยกูเห็นหลายคนแล้ว
ครับ
on เฟซแล้วเฮ้ย
เออเออ
หลายคน on เฟซแล้วเฮ้ย
เอาเราเช็คอิน
เอาเอา
เร็วๆ
สตาแกรมแล้ว
เอา
เสร็จปุ๊บครับผม
อ่ะมีป้ายนี่
เราเราจะมีป้ายอันนี้ครับ
ป้าย YouTube อยู่
ป้าย YouTube Thailand ครับ
อ่ะ
เราจะขออาเรียนเชิญนะครับ
อ่าฮะ
แขกแฟนๆมาร่วมสนุกหนึ่งคนนะครับ
หนึ่งคนครับ
อ่าขอขอเชิญเลยครับผมอ่า
เออ
yes yeah
เย่เย่เย่อ่ะ
as well sir yeah
you know
น่าเกลียดไปบอกเขาเย็ดอะไรมึงก็
yeah
เฮ้ย
โอ้
yes yes yeah yeah
ภาษาเออ
yeah
เย่แปลว่าใช่
นะฮะ
อ๋อเจนบอกว่าใช่
อะไรอย่างงี้ใช่ใช่เขาแล้วอะไรอย่างงี้
อ๋อ
ยืนหันหลังไว้ยืน
หันหลังโอ
อ่ะ
หันหลังไว้
เคเฟนเฟ่ยืนหันหลังทุกคน
ยืนหันหลังไว้
ยืนหันหลัง
โอ้ยจะคุยกับเขารู้เรื่องไหมเนี่ย
ทุกคน
เออ ชิบหาย
กูจะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
นี่ปกติคนไทยก็คุยไม่รู้เรื่องแล้วต้า แล้วมึงเอาฝรั่งแขกดำมาด้วย
อ่าครับผมอ่า
โอ้โห
ยืนหันหลังครับเสร็จปุ๊บ
ครับผม
นะฮะ ก็จะให้อา นะครับแขกนะครับที่ร่วมสนุก
จ้าแล้วไงต่อ
เลือกครับหยิบป้ายนี้ครับไปตั้ง
ไว้ที่ใคร
คือถ้าไปตั้งที่หลังคนไหน
อ่าฮะ
ผมนับหนึ่งสองสามหันมา ป้ายอยู่ที่คนนั้น คนนั้นจะโดนลุมตีครับผมอ่
โอ
อ่
า
้
า
อ่าเดี๋ยวเราสาธิตให้ดูครับ
อาสาธิตนะครับ
พี่ต้าสาธิตวิธีตีก่อนมา
นะ
ครับ
พอวางสมมติผมวางที่ต้อมชิวนะครับปุ๊บผมนับหนึ่งสองสามหัน พอหันมาปุ๊บทุกคนจะลุมตีต้อมชิวนะครับลุมตีตีกระบาลครับผม
ตียังไง อ่า
อ่าตียังไงอ่าไม่เข้าใจใช่ไหมครับ อ่าน่าจะต้องลองตีดูจริงๆอ่างั้น หาผู้เสียสละแล้วกัน หาคนเสียสละหันหน้ามา
อ่า
อ่ามาลองโดนตีเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ดู
อ่า
แต่มันเจ็บใครจะเสียสละ เอาหาผู้กล้าแล้วกัน ใครที่จะเสียสละมาลองโดนตี ให้ก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าวหนึ่งสองสาม โอ้ โอ้ได้แล้วโอ้ย
อ้าวเดี๋ยว
ผู้กล้าอุ้ยนี่เสียสละมากเลยเนี่ย
นี่กูก้าวแล้วเหรอ
ก้าวแล้วก้าวแล้วหยิบของหยิบของหยิบของตบมือให้
กูก็
โอเค
ยะทานะครับ โอ้โห นี่คือผู้เสียสละเขากล้ามากเขาก้าวขึ้นมาข้างหน้าหนึ่งก้าวนะฮะ
เหรอกูเหมือนกูไม่ได้ขยับขาอะไรเลยนะ
อ่า อ่านี่นี่นี่อ่าเอาเอาของมาถือถืออ่า
โอ้
อ่า
ย
คุณเป็นคนที่กล้ามากยะทาอ่า
โอ
นะฮะ
้
ไปข้างหน้านิดนึงไปข้างหน้านิด้นึงจะได้เห็น
ย โอ ย
อ่า
ไม่มีอะไรตั้งนะโมสามจบ
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างอ่ายะถาหันหลัง
อ่าสมมติ
ยะถาหันหลัง
หันหลังหันหลัง
อ่า
หันหลัง
อยู่หันหลัง
อ่าหันหลัง
หันหลังหันหลังหันหลังอ่า
อ่าสมมุติว่าผมเป็นนะฮะผู้ร่วมสนุก
อ่า
ผมเอาป้ายมาตั้งที่หลังยะถา
ปุ๊บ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 ตั้งไว้
ปึ๊บผมนับหนึ่งสองสามหัน
ยัดหันไป
ป้ายอยู่ที่ยะถา ยะถาโดนลุงโทษลุมตีครับ
โอ้ย ปุ้งปุ้งปัง พอแล้วมั้ง
ประมาณนี้ครับ
ขอ
ประมาณนี้ครับเฮ้ย
อะไรประมาณ
ยะถา
เออ
สอนกี่ทีแล้วมาออกงานแขกเยอะแยะทำไมไม่หวีผมขึ้นเวที
ฮะ
สงสัยยัดคงรีบ
เออ ไม่หัดเซ็ตผมมั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้อันอื่นไม่เท่าไหร่หรอก
อ่า
จำได้สองดอก
อันไหน
อีกอันนึงเข้าหู กระถาดอันหลังอ่ะ
<laughs>
กูวิ่ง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 อยู่เนี่ย
จะวิ่งไปไหน
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง
อ่าครับ
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ่าเนื่อง เนื่องจากอ่า
อ่าเมื่อกี้
มีใครเข้าใจไหมฮะ
เข้าใจไหมครับ
มีไหมฮะ ใครไม่เข้าใจขอเสียงหน่อยเร็ว
เออ
อยากดูตัวอย่างอีกรอบขอเสียงหน่อยเร็ว
โอ้
อ๋ออีกรอบอ๋ออี
เขาอยากดูอีกรอบ
อ่
กรอบ
เขาอยากดูอีกรอ
า
เอาเดี๋ยว YouTube เพื่อกอย้อนดูได้ไหมเหรอ
บ
อันนี้สดอันนี้สด
อ่า
อันนี้สดไง
แล้วอ่าเมื่อสักครู่เราเลือก
อ่าเป็น
ผู้ร่วมสนุกเป็นชาวต่างชาติทีมงานกลัวว่าจะคุยไม่รู้เรื่องแล้วจะช้ารบกวนขอ
อ่า
เฮ้ย
ใหม่อีกหนึ่งท่านดีกว่าครับ
ขอสักคนหนึ่งครับขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยมา
อ่าคนโน้นคนโน้นอ่า น้องอ่าเสื้อชมพู อ่านะ
นั่นแหละมึงนั่นแหละ
น้อง
เออ
เอ้ยคุณนั่นแหละ
คนไหนคนไหน
อ๋อแขน
น้อง
มาสองคนเลยเลย
อ่า
ใคร
ตีลังกาเกี่ยวเราดอฟขึ้นมาเลยจ้ะ
อ่า เอาสองคนเลย
อ่า มา ดูตัวอย่างอีกรอบหนึ่ง นะ
เฮ้ยแปลกว่ะมายืนบนเวที อยู่ดีเมื่อกี้ก็เวียนหัวเฉยเลยไม่รู้เป็นไร
มาเริ่มเล่นเกมเลยดีกว่ามา
อ่า
เล่นเลยเล่นเลย
มาอ่ะทุกคนยืนหันหลังยืนหันหลังเรียงหน้ากระดาน
หันหลังหันหลัง ทีเดียวเลยจบ
อ่ายืนหันหลังเรียงหน้ากระดาน
ใครจะสวยที่สุดเฮ้ยเร็วดิหันหลังดิ ตื่นเต้นว่ะ เฮ้ยคือตื่นเต้นมากเลย
ยืนหันหลังเรียงหน้ากระดาน
พูดใส่ไมค์ด้วย
อ่ะเชิญเชิญจ้ะ น้องผู้ร่วมสนุก น้องจะเป็นผู้กำหนดว่าใครจะเป็นคนโดนลุมตีกระบาลถือไว้จ้ะ ฮะ พี่ตาได้ไหม ตายแล้วพี่สวนนะอ่า ทุกคน ทุกคนหันหลังหลับตา
หันหลังแล้วครับ
ชื่ออะไรจ๊ะ
หลับตา
น้องพลิก น้องพลิกเดินไปเลือกเลยอยากให้ใครโดนเอาป้ายนะฮะหันหน้ามาทางนี้ตั้งที่หลังคนนั้นเลยครับ พร้อม ไปครับ ตึกตึก ตึกตึก ตึกตึก
ไม่ใช่กูแน่นอนมั่นใจ
ตึกตึก ตึกตึก
ยังไงก็ไม่ใช่ต้า
ตึกตึก ตึกตึก ตึกตึกเลือกได้แล้วมาตามพี่ด้วยโอ้โห เลือกเลยจ้ะอ่าตึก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 
เดินเลยผ่านไป
ตึกตึก
เดินเลยผ่านพี่ไปไม่ต้องหยุด
ตึกตึก ตึกตึก
ไม่ต้องหยุดตรงนี้
นี่นะครับอ่ะกลัวกลัวว่าจะมองไม่ชัด
โอ้โห ทำไมรู้สึกไม่มึงก็กลัวจะเด็ด
นี่นะฮะ ป้าย นี่ได้เลือกแล้วนะครับใช่ไหมน้องได้เอาป้ายอันนี้นะครับเดี๋ยวกลัวคุณผู้ชมไม่เห็นว่าป้ายอันนี้ป้ายอันนี้นะครับได้เอามาตั้งแล้วนะครับผมอ่า
รู้สึก ครับผม ไม่มึงก็กู
พร้อมที่จะหันมากันหรือยัง
อ้าวพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้ว
พี่ต้านับเลย
หนึ่งสองสาม
แก่แห่
ปุ๊บ
เฮ้ยสัตว์
เฮ้ย
อ้าวตีเลยหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ยวู้ฮู้
ไป เริ่มลงโทษไป โอ้ย และสุดท้าย
โอ้โห โอ้
บอบอใช่ไหมซอ
โอเค
โอเค
ฟซอฟ
แป๊บนึง
ซอฟซอฟ
เออเออเออคุณคะคุณคะคุณคะ
เอาละครับขอเสียงให้กับเฟสเฟ่หน่อยแล้
คุณคะ
เออ
ดิฉันกลัวว่า
ว
ขอบคุณครับ
โอ้โห
ดิฉันกลัวว่าอุปกรณ์จะหนักขึ้นเรื่อยๆ
เดี๋ยว
ครับผม
ขอเสียงให้เฟเฟ่ด้วยค่
เราคุยกันที่หลัง
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ะ
ครับขอบคุณ
ผมขอบคุณ
นี่ผม
ครับ
ครับ
รีบเข้ามา
ไม่เพราะดิฉันต้องเบรกเขาเดี๋ยวเขาจะหนักไปกว่าเดิม
นะฮะก่อนที่คุณจะไม่มีชีวิตเหลืออยู่รอดกว่านี้นะครับ
โอ้นี่
ยังยังเอ่อยังยังไหวอยู่ไหมอะ
โอ้โห ครับ ยังไหวไหมครับ
ก็จะ
หยุดหยุดได้แล้ว
เออ เออ
ระวังตีผิดนะเบียร์เอ้ย
เชิญข้างหน้าหน่อยค่ะเชิญเฟเฟ่ข้างหน้าหน่อยนะค
เออ
ครับผม
อ้าวเฟสเฟ่ครับวันนี้คุณก็มาพร้อมกับเขาเรียกว่าเกมสนุกๆนะครับให้กับครับอย่าผลักกันอย่างนั้นสิ
ะ อ่า ถูกต้อง ไม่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 ต้องหน้ามากไม่ต้องหน้ามากไม่ต้องหน้ามาก
ครับผม
คือพวกคุณแต่งตัวกันเหมือนหมอหรือเป็นอะไรสักอย่างเลยนะเออ
เออนะ
น่าจะเป็นพวกฆาตกรรมต่อเนื่องมากกว่า
นี่ ครับผมเออ
เออ
ครับผม
อ่ะ
อย่าพูดเรื่องหมอครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเรา
ครับ
ป้ายอยู่ที่จอ
ครับ
เอา
เฮ้ย
นี่
เอาเฮ้ยเฮ้ยเอา
เฮ้ยเอาดิเอาเลยวะ
อย่าเอา
คุณคะ
ล้อเล่นจ้ะล้อเล่น
เฟสเฟ่คะเชิญมาทางดิฉันหน่อยค่ะเชิญมาทางนี้นะคะเดี๋ยวเขาต้องเซตเวทีทำอย่างอื่นกันต่อนะ
จิตใจ
ครับ
คะ
พวกคุณทำด้วยอะไร
ผมครับผมเฮ้ยอย่าดื้อแล้ว
จะทำร้ายพิธีกรเหรออ้าวโอเคเฟสเฟ่ครับนะฮะ
เออ ให้ฝากอะไรสักนิดนึงไหม
อยากจะให้ฝากอะไรถึงแฟนๆนะครับเฟสเฟ่นะซึ่งตอนนี้ก็มีแฟนๆแบบอยู่ต่างประเทศดูอยู่ด้วยนะ
กับ YouTube
อ๋อ
เออนะฮะมีอะไรฝากทิ้งท้ายหน่อยไหมครับ
นี่ภาษาอังกฤษเลยพี่
เออ ครับผม
ภาษาอังกฤษเลย
สักนิดหนึ่ง
ตาฝาก
ไป
พรุ่งนี้จะจบไหมล่ะเนี่ย
ฝากถึงแฟนชาวต่างประเทศเร็ว
อย่าไปกลัว ครับ
Yeah yeah yeah
อ่าฮะ
ครับอ่า
yeah
อ๋อ
yeah
ตกลงมีอะไรดีไหมคะเห็นแย่หมดเลย
อ๋อภาษาอังกฤษ
กูแย่แล้วเนี่ยกูพูดไม่ได้
เล่นจี้ขนาดนี้ใครจะพูดเป็น
ครับผม
ฝากเลยค่ะ ฝากค่ะ
ครับผมอ่ะฝากถึงแฟนๆคนไทยก็ได้ครับ
นี่เลย อ่ะเชิญพี่ยัดเลยครับ
ฝากถึงแฟนๆเมืองนอกใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่ะอ่ะนอกนอกและไทยเลย
ได้เลยครับ
อ่ะ
อ๋อ
เออ
ทั้งนอก
ได้เลย
เออครับ
ก็ไทย
Jingle bell jingle bell jingle bell
อะไร
นี่มันอะไรเนี่ยโอ้
ฝากดีๆฝาก
อ๋อ
ครับเออ
ดีๆ
ผมขาเป็นซานตาคลอสร้อง Jingle Bell เฉย โอ้
เขามีหมอบ้างไหมครับที่นี่
ทำทำไมครับ
เออ
เอาพากูไปหาแป๊บ
ผม
เออ
อ่ะให้ให้แฟนๆคนไทยแล้วกัน
เออ
อ่ะต้า
อ่ะ
เชิญครับ
เลยต้าเลยต้า
ก็อยากนะฮะรบกวนนะครับฝากพวกเราครับ เฟสเฟ่บอยแบนด์ครีเอเตอร์ไทยแลนด์ครับที่เรา ก็คือเริ่มทำคลิปกันจากแบบว่ากล้อง
เสียงออกนุ่มๆเล็กน้อย
Handycam
ครับ
รวมเงินกันคนละสามสิบบาท
อืม
ไม่จริงไม่จริงเลยมึงเอากูเป็นร้อยเลย
ทำเป็น home
อย่าเพิ่งเผากันตอนนี้
เฮ้ยสาระแล้วสาระแล้วสาระ
อย่าเพิ่งเผากันตอนนี้
สาระ
แล้ว
เออครับ
นะฮะก็คือเราก็คือกลุ่มคนที่แบบว่าเป็นผู้ชายที่หน้าตาไม่ดีไม่ได้เก่งไม่ได้ฉลาดครับ
อ่า ไม่ต้องย้ำต้าเจ็บ
อย่าเหมาอย่าเหมาอย่าเหมาเป็นบางคน
แล้วก็ก่อนที่จะฝากอะไรก็ต้องขอกราบขอบคุณ YouTube และ YouTube Thailand ครับที่
อ่า ครับผม
นะฮะให้โอกาสพวกเรานะฮะจากกลุ่มคนหน้าตาขี้เหร่นะฮะไม่เก่งนะฮะได้มีโอกาสได้แบบทำคลิปรายการของตัวเอง
ครับ
อัปโหลดกันที่บ้านคอมเก่าๆนะฮะแล้วก็ เผยแพร่ออกไปสู่คุณผู้ชมโดยเริ่มทำจากที่เราคิดแค่ว่า เอ้ยอยากทำให้คนดูสนุกเราคิดแค่นี้ครับ
อืม ครับผม
แล้วสุดท้ายมันก็ความตั้งใจทำของเราแล้วก็บวกกับ ที่คนดูเขายอมรับเราช่วยกันชมช่วยกันแชร์
เฮ้ยมึงบ่นอะไรเนี่ยนานเหลือเกินวะ
เฮ้ย ฝากงานอยู่
ครับผมเออ
อ๋อมันยาว
เออ
ก็พา
อ่ะ
นะ
ครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมไปกดสับตะไคร้กันด้วยแล้ว
ก็พาเราถึงวันนี้
สับ
กัน
อ่า
ตะไคร้ด้วย
subscribe
เออครับผม
และจะทำยำกบ
ครับ
ครับผมเฮ้ยอ้าวโอเควันนี้ขอบคุณเฟสเป้บอยแบนด์มากนะคร
ครับ ขอบพระคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับผั
ครับ
บ
ขอบคุณเป้ๆนะค
มขอบคุณครับขอบคุณค
ขอบคุณ
ะ
รับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากครับ
ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
คุณคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
คุณคะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ทางทางทางนู้นค่ะ ทางนู้นทางนู้น
โอ้โหเขาเรียกว่าเป็นหนุ่มๆบอยแบนด์มารยาทงาม
เป็น เป็น เป็นบอยแบนด์ที่แบบกาบเป็นจางคประดิษฐ์ได้สวยมากจริง
ครับผมกราบงามมากนะครับนะฮะแล้วก็เล่น
กาบงามมากเดี๋ยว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 
ครับ
กิฟใจเย็นๆก่อน หลายคนแบบว่า เพราะอะไร
ครับผมเออ
เพราะว่าเห็นข้างเวที
อ่าเออเฮ้ยโอ้โหเห็นข้างเวทีเหรอครับ
เขาตั้งใจดูมากแต่เอาเป็นว่าตอนนี้ค่ะ
ครับผม บอยแบนด์ผ่านไปตอนนี้มาถึงอีกหนึ่งศิลปินมากดีกว่านะครับที่เขาจะมาอยู่บนเวทีนี้
ใช่ใช่เราเห็น set up แล้วเรารู้สึกว่าเขาจะต้องเป็นศิลปินที่มาไกลแน่เลย
ครับผมถูกต้องฮะ
เออ
ครับ
เอาล่ะ ไทยมาพักละไปอินเตอร์ค่ะคุณ
ครับ ไปอินเตอร์นะครับนะฮะ
ดิฉันมีชุดอินเตอร์มาให้ชุดนี้
จัดให้แบบลากยาวเลยเออ
เริ่มจากคนแรกก่อน
ครับผม
มีคนมาวอลแวร์กับดิฉันในอินสตาแกรมว่าพี่หนูอยากไปดูคนนี้มาก หนูขอบัตร ฉันไม่มีแต่ว่าฉันให้ดูเขาได้ทั้งนี้ค่ะเชิญค่ะ
ครับผม ครับผม ถูกต้องครับเชิญเลยครับ